เอวิกผู้ผลิตอากาศยานรายใหญ่ของจีนประกาศว่า TP500 เครื่องบินขนส่งสินค้าไร้คนขับที่จีนพัฒนาขึ้นเองขึ้นบินเที่ยวบินแรกประสบความสำเร็จเครื่องบินขนส่งสินค้าลำนี้ทำการบินเที่ยวแรกเป็นเวลา 27 นาทีและบินได้อย่างราบรื่นตลอดเส้นทาง TP500 พัฒนาขึ้นโดยสถาบันอากาศยานที่ 1 สังกัดบริษัทเป็นเครื่องบินขนส่งสินค้าไร้คนขับขนาดใหญ่ลำแรกของประเทศจีนที่ถูกผลิตขึ้นภายใต้ข้อกำหนดของระเบียบการบินพลเรือนของจีนแล้วก็เป็นเครื่องบินขนส่งสินค้าไร้คนขับสำหรับใช้งานทั่วไปที่มีน้ำหนักบรรทุกมากค่ะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะคะว่าคนขับรายนี้ไม่ได้จับพวงมาลัยเพื่อควบคุมรถเลยแม้แต่น้อยเพราะว่ารถแท็กซี่คันนี้เป็นแท็กซี่แบบไร้คนขับนั่นเองค่ะแท็กซี่ไร้คนขับจำนวน 14 คันพัฒนาโดยไปตู้ยักษ์ใหญ่วงการเทคโนโลยีจีนเริ่มเปิดดำเนินงานเชิงพาณิชย์แล้วในเทศบาลนครฉงชิ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนค่ะ แท็กซี่ไร้คนขับจองง่ายๆไม่ยุ่งยากกดผ่านแอปรถก็จะมาจอดรอหน้าบ้านเลยสำหรับผู้ใช้บริการที่ต้องการจองใช้แท็กซี่ไร้คนขับเหล่านี้สามารถจองใช้บริการรถผ่านทางแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนได้ง่ายๆรอไม่กี่นาทีแท็กซี่ก็จะมาเทียบท่ารอแล้วค่ะแท็กซี่ไร้คนขับของไปตู้สามารถหยุดเคลื่อนที่ได้เองแล้วมันก็ยังสามารถเสาะหาเส้นทางตามท้องถนนที่ซับซ้อนในเขตเมืองได้อีกด้วยเรียกว่าออกแบบมาได้อัจฉริยะมากถือว่าตอบโจทย์ความต้องการใช้งานรถแท็กซี่ธรรมดาทั่วไปได้อย่างเต็มที่ค่ะ ส่วนยานยนต์ไร้คนขับขนาดจิ๋วลงมาหน่อยก็ให้บริการในภาคบริการเหมือนกันค่ะเพราะว่าพวกมันมีหน้าที่ส่งอาหารเหมือนกับไรเดอร์ยานยนต์ไร้คนขับนี้ทำหน้าที่จัดส่งอาหารให้บรรดานักศึกษาตามหอพักของมหาวิทยาลัยในซานซีมณฑลซานซีทางตอนเหนือของจีนออกมาให้บริการในช่วงโควิด -19 กลับมาระบาดราวๆปลายเดือนเมษายนทางมหาวิทยาลัยใช้ยานพาหนะไร้คนขับอัจฉริยะ 6 คันโดยแบ่งเป็นจัดส่งอาหาร 3 คันฆ่าเชื้อและป้องกันโรคระบาด 2 คันและดูแลความปลอดภัยอีก 1 คันค่ะ เมื่อขึ้นชื่อเรื่องของความไฮเทคแล้วก็ต้องมีให้ครบจีนยังมีเรือไร้คนขับด้วยใช้งานในมณฑลเหอเป่ยทางตอนเหนือของจีนใช้สำหรับออกเก็บตัวอย่างน้ำจากแหล่งน้ำท้องถิ่นพวกมันสามารถจัดส่งข้อมูลคุณภาพน้ำผ่านเครือข่ายสัญญาณ 5G โดยอุปกรณ์บนเรืออัจฉริยะวิเคราะห์และพัฒนาคุณภาพน้ำได้อย่างรวดเร็วค่ะ